วันนี้ไลลาจะมาสอนทำโรตีหนานุ่มตบเป็นชั้นๆกันนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ ก็มาฟาดแป้งแบบนี้เลยนะคะ แล้วเราก็กรีดแป้งอะค่ะ เป็นเส้นๆ เส้นยิ่งเล็กยิ่งดีนะคะ ทุกคน แล้วเราก็มาจับแป้งนะคะ เป็นเส้นแบบนี้นะคะ แล้วก็ดึงแป้งพวกนี้ค่ะ ขยุ้มแล้วก็ดึงขึ้นมาแบบนี้เลยนะคะ หลังจากนั้นก็เอามาม้วนบนฝ่ามือนะคะ ทิ้งไว้สักแป๊บหนึ่งก่อนนะคะ อย่าเพิ่งกดนะคะ หลังจากนั้นเรามากดแล้วนำไปทอด ไลลาจะข้ามขั้นตอนการทอดนะคะ แล้วนำมาตบเลยค่ะ ตบหลายๆครั้งเลยค่ะ แล้วมันจะมีความเป็น layer ความเป็นชั้นนะคะ อยู่ในเนื้อแป้งนะคะ แล้วก็แป้งจะนุ่มมากเลยค่ะ ทุกคน หนามากแล้วก็นุ่มดูฟูนะคะ ทั้งที่เราไม่ได้ใส่ผง ไม่ได้ใส่ยีสต์ ไม่ได้ใส่ผงฟูเลยนะคะ วันนี้ไลลาจะมาทานคู่กับนมซอสนมเหนียวหนึบนะคะ ซึ่งเป็นซอสนมที่ไลลาทำเองนะคะ แต่ไม่ได้ใช้ส่วนผสมของนมข้นเลยนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าไลลาจะมาสอนทำซอสเหนียวหนึบแบบนี้นะคะ